สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ผม แก๋วๆเชอร์วิสนะครับ วันนี้เฮามาเบิ่งรถซูมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรถขนาด 25 แรงจุด 4 นะครับ นี่นะครับ เป็นรถน้อยนะครับผม แต่คันใหญ่นะครับ ดูระบบเกียร์นะครับ มีโล มีเดียม ไฮ โอ โล ไฮนะครับ ตัวนี้ สี่เกียร์เดินหน้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ชัตเทิลนะครับผม ถังน้ำมันข้างขวา อย่างเท่ เป็นระบบฝาไฮดรอลิกนะครับ นะครับ ระบบหาง นี่ครับ เกียร์เดินหน้าชัตเทิลนะครับ เดินหน้าถอยหลังชัตเทิล เป็น 50 แรง นี่เป็น 50 แรงนะครับผม กระจกโค้งนะครับ ยางงามนะครับ ยางเทเลบอก เรียบครับ แต่ตัวนี้เป็นระบบฝาไฮดรอลิกธรรมดานะครับ เหมือนรถบ้าน อยู่บ้านเฮานะครับ แต่ยางใหญ่ยางหนานะครับผม จากเหล็กนะครับ แล้วก็มีจ้อยนะครับ ต่อให้ข้างหลังนะครับ เบิ่งนะครับ แนวลากพ่วง มีให้ทั้งสองแบบ ตัวนี้เป็นเครื่องคอมนะครับ เครื่องคอมมันเร็ว ฝาไฮดรอลิกนะครับ ยางใหญ่ ไปบ้านเฮาติดใบมีดยากแหน่จักหน่อย ตัวนี้เป็น 50 แรงนะครับ นี่นะครับ มีอินเตอร์ มีออยล์ไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มีแผงแอร์ แบต ตัวนี้เป็น 90 แรงนะครับ ยางใหญ่คือกันนะครับ 90 แรง ยางจะบ่คือกันนะครับ นี่ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นฝาไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกยกข้างหลังเลยนะครับ ยางใหญ่นะครับ แล้วก็มีจ้อยต่อไฮดรอลิกนะครับผม เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ ตัวนี้ 90 แรงจุด 4 นะครับ ตัดเป็น 91 ก็ได้นะครับ เครื่องคอมบ่เร็วคือกันนะครับ นี่นะครับ เป็นปั๊ม เป็นปั๊มอยู่ข้างเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตู้แอร์ซะส่วนมากนะครับ คันนี้จะเป็น 120 แรงจุด 4 คือกันนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเป็นเพลาตรงนะครับ เป็นคานของ LOVOL เองเลยนะครับ ตีตรา LOVOL เลยนะครับ เป็น 120 แรงนะครับ ตัวนี้ให้ยางเทเลบอกมาคือกันนะครับ หน้าเรียบ นี่นะครับ ยางเทเลบอก เป็นปั๊มยกหางติดเครื่องเหมือนกันนะครับ คล้ายๆ กัน แทบจะว่าคล้ายๆ กัน
อันนี้ขึ้นลงแบบ
ทุกรุ่น
ด้านนอกครับ เออ ดีเว้ย นี่ นี่
มาพ้อกับคิมหันนะครับ
แมคคานิกด้านนอกรถครับ
เนี่ยนะครับผม
ลงด้านนอกรถได้เลย แจ๋วเลยครับแบบนี้ เอ๊ะ ที่จริงอ่ะ รถในบ้านเราทุก
คิมหันเพิ่นก็กำลังรีวิวคือกันนะครับ
ค่ายนะ
นี่นะครับ
ทุกรุ่นเลยแหละ มันควรจะมีอย่างนี้ครับ
รถเมืองนอกนะครับ
เวลาเราถอดใส่อุปกรณ์
จะมีไซเรนนะครับ ทุกคันนะครับ ที่เป็นตู้แอร์นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับผม
แต่จะพยายามหาไปติดตั้งให้ลูกค้าทุกคนเลย
เบิ่งเพลาหลังอย่างใหญ่นะครับ ตัวนี้แค่ 120 แรงนะครับ
120 เดี๋ยวพา
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง 130 นะครับ
ตัวนี้น่าไปขาย
นี่นะครับ เป็น 130
อันนี้ 130 น่าจะออปชั่นคล้ายๆ กัน เดี๋ยวขึ้นไปชม หัวเก๋งน่าจะเป็นเด้งดึง
130 แรงนะครับผม
อ๋อ หัวเก๋งลอยครับอย่างนี้
ถังน้ำมันอย่างใหญ่นะครับ ใช้ได้เบิดมื้อ
หัวเก๋งสูงครับ นี่มีเบาะเสริม
สมหน้านะครับ อย่างแจ่ม ตัวนี้ก็เป็นเพลาตรงคือกันนะครับ ข้างหน้าเป็นเพลาตรงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นยางจีน 130 แรงท่อไอเสียนะครับ มีถังลมด้วยนะครับ มีปั๊มลมนะครับ ตัวนี้มีปั๊มลมนะครับ เครื่องคอมทั้งหมดนะครับ ระบบเพลากลางเป็นเพลาตรงนะครับ เพลาตรง มีเบสมีหยังให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบกระบอกยกคือกันนะครับ นะครับ แต่จุดยึดระบบหางยังใหญ่หนานะครับ เบิ่งเฟืองท้ายนะครับ อย่างใหญ่นะครับ นี่กรองไฮดรอลิกนะครับ มีระบบจอยให้ด้วย เบิ่งแขนกลางนะครับ อายะ ตัวนี้เป็น 200 นะครับ มาเบิ่งทั่วงานเลยนะครับ 220 แรง นี่นะครับ ของ LOVOL เขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลาตรงคือกันนะครับ ระบบคล้ายๆ กันนะครับ แต่ต่างกันที่แรงม้าแล้วก็ระบบเกียร์นะครับ ผมพาไปเบิ่งระบบเกียร์ 220 แรง นี่นะครับ ห้องโดยสารสิประมาณนี้ ดูระบบเกียร์นะครับ สี่เกียร์นะครับ A B C D นะครับ เกียร์หลักนะครับ เกียร์หลักมีสี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ระบบมีซันรูฟนะครับ นี่เปิดได้นะครับ คล้ายๆ กันแทบจะว่าทุกรุ่นนะครับ นี่มีตั้งแต่ 50 แรงขึ้นมาเลยครับ ซันรูฟเปิดได้นะครับ มีม่าน นี่นะครับ แจ่มนะครับ มีจอให้นำครับ ตัวนี้บ่รู้ว่าหยังแน่ หลาย
แรงโสตายแน่นอนครับผม
อย่างหลายนะครับ
แรงโสตาย
โอ้
แรงจนแบบ โอ้ย ข้าตะเหรียญโทรศัพท์บ่ได้ครับ คันแท้ขาดแท้ครับ แรงโสตายครับ
ตัวนี้สามารถขยับฐานล้อได้พร้อมนะครับ เบิ่งเขาเฮ็ดเพลามาเผื่อเลยนะครับ ผู้ใดมักกว้างๆ กว่านี้ หรือว่าใส่เป็นสี่ล้อมั้งครับนี่ ดูข้างหลังนะครับ แฮงรุ่นใหญ่ แฮงใหญ่นะครับ เบิ่ง ดูนะครับ ระบบแขน
ขึ้นลงบ่ได้ครับ
อย่างใหญ่เลย
ทิศทางเดียว เห็นสองท่อจังซี่แต่เป็นทิศทางเดียวครับ เพราะว่าอีกท่อหนึ่งมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นวาล์ว
มีระบบจอยให้เต็ม
ขีดกลับคืน
ใช้งานกับหลายๆ รุ่น
เป็นออโต้ดา เอ๊ะ ขึ้นลงหาง ขึ้นลงหางด้านนอก
ตัวนี้เป็น 300 แรงนะครับ เอ้ย คันใหญ่ครับ
มีในรถไถ
อย่างใหญ่นะครับ 130 แรง เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหลังนะครับ 300 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ท้ายแน่นๆ นะครับ นะครับ เพลาหลังอย่างใหญ่นะครับ ชุดแขนยกแบบหนา
แต่ม้าแถวบ้านผมยังไม่ถึง 300 ครับ
ดูนะครับ
แถวบ้านผม
มีปั๊มลมให้ด้วยนะครับ แขนกลางระบบไฮดรอลิกนะครับ
อันนี้ขึ้นลงครับ อันนี้ขึ้นลงเลย อันนี้คือขึ้นแล้วก็ลง
นี่นะครับ อย่างใหญ่นะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับผม เบิ่งนะครับ เบิ่งเครื่อง เบิ่งเครื่องนะครับ มันแกงหยังเป็นหยังนะครับ ท่อไอเสียกับเอาพันไว้หุ้มไว้นะครับ นี่นะครับ เทอร์โบนะครับ อย่างใหญ่นะครับ กล้องก็บ่ค่อยชัด บ่มีแดดนะครับ มามื้อนี้อย่างหนาวนะครับ นี่นะครับ อินเตอร์ มีออยล์ มีหยังบุ หลายอย่างนะครับ เบิ่งคันหน้านะครับ คันหน้าอย่างใหญ่นะครับ บรรยากาศรอบๆ งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีหลายสีนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งหลายๆ สี